หวาย ปัญธิสาจัดงานล่วงหน้าสำหรับหวาย ปัญธิษาเทียนประสิทธิ์ หรือหวายที่คนรู้จักกันในชื่อหวายคามิกาเซ่ซึ่งยิ่งนับวันเธอนั้นยิ่งสวยเป๊ะไร้ที่ติค่ะ จนใครเห็นก็ต้องว้าวทุกคน และพรุ่งนี้ก็เป็นวันเกิดของเธออีกด้วย อายุครบ 30 ปี และเธอและเพื่อนๆได้จัดปาร์ตี้วันเกิดล่วงหน้ากัน แต่มีช็อตหนึ่งที่กำลังสนุกกันอยู่นั้น ผมของเธอดันไปโดนไฟที่ก้อนเค้กด้านหน้า งานนี้ทำเธอกรี๊ดลั่นกันเลยทีเดียวค่ะ